ศูนย์ระบบประสาทและสมอง โรงพยาบาลธนบุรี สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี
สวัสดีครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับเราเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้ครับไม่ว่าจะเป็นยุคข้าวยากหมากแพงก็จริงแม้แต่หุ้นไทยวันนี้ก็ขึ้นไปทำสถิติใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่ปิดและมูลค่าการซื้อขายและขนาดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้สูงสุดตั้งแต่เปิดตลาดมาในรอบกว่า สามสิบ ปีนะครับแล้วดูดัชนีหุ้นไทยกันก่อนนะครับปรากฏว่าปรับเพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดสามแปด และปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดแม้ว่าสูงสุดของวันจะถึงไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก จุดก็ตามนะครับและมูลค่าการซื้อขายนั้นก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีการไล่ราคาขึ้นไปยังคงเป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มโรงกลั่นทั้งสิ้นครับเพราะราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในรอบ สิบเอ็ด เดือนนั่นเองส่งผลให้กับหุ้นในครอบครัวปตท.เช่นตัวแม่นั้นก็ปรับเพิ่มขึ้นถึง หก บาทและปิดไปที่ สามร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับวันนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลออกมาครับว่าการที่เม็ดเงินต่างประเทศเข้าซื้อหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงวันนี้และเอาแค่เฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับก็ปรากฏว่าส่งผลให้กับการซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยนี่นะครับทำสถิติขึ้นมาใหม่ครับทำสถิติขึ้นมาใหม่นะฮะโดยทางด้านรองผู้จัดการสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรคุณวิรไทยสันติประภพ ซึ่งเป็นผู้บริหารทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี่นะครับได้เปิดเผยว่าภาวะการซื้อขายหุ้นประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นมีปัจจัยการฟื้นตัวที่ชัดเจนของเศรษฐกิจสหรัฐและแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ในยุโรปครับส่งผลให้การซื้อสุทธิของต่างชาติกับหุ้นไทยมีกว่า สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทและเป็นการซื้อสุทธิรายเดือนที่สูงสุดในรอบ หก ปีหรือนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สี่เก้า และทำให้ดัชนีหุ้นไทยนับจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นลำดับที่สามรองจากไต้หวันและเวียดนามและในแง่ของมูลค่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปรากฏว่าขณะนี้มีมูลค่าพุ่งกระฉูดถึง เก้าจุดห้า ล้านล้านบาทสูงสุดตั้งแต่ก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยหรือตั้งแต่กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ในเดือนมีนาคมยังถือว่าเงินนั้นยังคงไหลเข้าต่อเนื่องเพราะมีปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากราคาน้ำมันที่ทะยานสูงและภาวะของเศรษฐกิจยุโรปโดยเฉพาะกรีซนั่นเองครับ ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นสูงทำให้ผู้ประกอบการวันนี้ตัดสินใจประกาศขึ้นราคารถโดยสารจากต่างจังหวัดโดยที่ไม่รอการตัดสินใจของกระทรวงคมนาคมนะครับ โดยทางด้านคุณสุจินดาเชิดชัยหรือว่าเจ๊เกียวนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์โดยสารเปิดเผยว่าก่อนที่จะเข้าพบนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อทวงถามการขอปรับขึ้น ค่าโดยสารรถร่วมบขสนะครับหลังจากที่สมาคมนั้นยื่นเรื่องไปว่าขอปรับกิโลเมตรละหกสตางค์ตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าแบกรับต้นทุนค่าน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ไหวหากไม่ได้รับการพิจารณาปรับขึ้นเนี่ยนะครับทางด้านของรถร่วมบขสทุกคันก็จะขึ้นค่าโดยสารเองโดยมีผลตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไปในกิโลเมตรละหกสตางค์โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประชาชนจะเดินทางกลับเป็นจำนวนมากซึ่งเรื่องนี้หากไม่ขึ้นราคาก็ทำให้ผู้ประกอบการนั้นขาดทุนต่อไปนะครับในขณะที่เรือด่วนเจ้าพระยาเองวันนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าจะหยุดให้บริการโดยจะหยุดให้บริการในเส้นทางตั้งแต่ช่วงของทางด้านท่าสาทรถึงท่าราชบุรณะและจนกระทั่งถึงท่าเรือนนทบุรีนะครับโดยในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ทางด้านของผู้บริหารเรือด่วนเจ้าพระยาก็จะเดินทางไปที่กรมเจ้าท่าครับเพื่อขอปรับขึ้นค่าโดยสารเรือเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกสองบาทต่อระยะทางเนื่องจากขณะนี้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับในขณะเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันปาล์มนะฮะน้ำมันปาล์มนั้นคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้พูดถึงการประชุมนะครับในที่สุดเพื่อที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันปาล์มนั้นจะมีการขาดตลาดหรือว่าผู้ประกอบการจะขอขึ้นราคาตามที่ได้เสนอมานั้นในที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการขอความร่วมมือกับผู้ผลิตน้ำมันปาล์มให้ขายในราคาขวดเดิมคือ สี่สิบสอง บาทเป็นเวลานานสองสัปดาห์และจะหาแหล่งวัตถุดิบในราคาถูกนั้นมาป้อนให้ครับ สำหรับนมเปรี้ยวพร้อมดื่มยี่ห้อชื่อดังซึ่งไม่เคยขึ้นราคามาตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาวันนี้ต้องขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากว่าต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นมีผลกระทบแม้แต่พนักงานที่ขายด้วยติดตามรายงานพิเศษครับ
สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ผู้บริโภคนมเปรี้ยวพร้อมดื่มยาคูนั้นจะต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินค่ายาคูเพิ่มเติมอีกขวดละ สอง บาทนะคะ หลังจากที่ยาคูนั้นมีการประกาศปรับขึ้นราคา เพราะว่าราคาวัตถุดิบในการผลิตนั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นยกแผงค่ะ
ตัวเลขในตารางที่เห็นนี้เป็นรายละเอียดต้นทุนวัตถุดิบที่พุ่งสูงขึ้นจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งทางบริษัทยาคูประเทศไทยจำกัดใช้เป็นเหตุผลในการปรับขึ้นราคา จากตารางนี้จะพบว่าราคาน้ำตาลทราย นมและเม็ดพลาสติก ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิต มีราคาสูงขึ้นมากกว่า สิบ บาท ไปจนถึง ห้าสิบห้า บาท ยังไม่รวมผลกระทบที่เกิดจากปัญหาน้ำท่วมในช่วงปลายปี เช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงทางภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้วัตถุดิบและค่าครองชีพต่างๆเพิ่มสูงขึ้น และเกินกว่าที่จะแบกรับไว้ ทำให้การปรับขึ้นราคาเป็นหนทางเดียวที่จะเลือกดำเนินการ และนี่นับเป็นการปรับราคาครั้งแรกของยาคูในรอบ สิบสี่ ปี แต่การปรับราคาครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อยอดขาย ซึ่งยาคูใช้ช่องทางจัดจำหน่ายเพียงช่องทางเดียว คือการจำหน่ายผ่านสาวยาคู ปัทมามณีธรรม สาวยาคูที่เพิ่งเข้าวงการมาเพียงหนึ่งเดือนยอมรับว่า รู้สึกกังวลกับการปรับขึ้นราคายาคูอีกขวดละ สอง บาท เพราะตั้งแต่มีกระแสข่าวออกมา ก็ทำให้ลูกค้าประจำบอกเลิกซื้อไปแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รายได้จากการขายยาคูที่จะได้รับขวดละ เจ็ดสิบห้า สตางค์ ที่เมื่อรวมๆแล้ว แต่ละเดือนเธอจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ก็อาจปรับลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น
มีเยอะ เขาบอกแพงไม่กินแล้ว เลิกเลย จากที่เก็บไว้กินมานานแล้วอะไรเงี้ยแกเลิกเลย เขาบอกทำใจไม่ได้ขอเวลาทำใจแป๊บนึง เขาบอกขวดเล็กนิดเดียวเจ็ดบาทเลยเหรอ เคยโดนลูกค้าแบบ เจ็ดบาทเก็บเงินไปซื้อไข่ให้ลูกกินดีกว่าโอ้
ขณะที่ลูกค้ายาคูหลายรายเห็นตรงกันว่าการปรับราคาขึ้นไปขวดละสองบาทอาจเป็นราคาที่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับปริมาณของสินค้า
มันก็น่าควรจะปรับนะ เพราะว่าถ้ามันเจ็ดบาทไปมันก็แพงไปถ้าหกบาทอย่างนี้มันก็ยังพอลุ้นหน่อย
อย่างไรก็ตามทางฝ่ายการตลาดบริษัทยาคูประเทศไทยจำกัดเชื่อว่าผลกระทบต่อยอดขายจะเกิดขึ้นในระยะสั้นเท่านั้นและการปรับราคาครั้งนี้จะทำให้ไม่ต้องปรับขึ้นราคาอีกหลายปีพร้อมชี้แจงเหตุผลที่ยาคูไม่มีการเพิ่มปริมาณทั้งที่ปรับราคาสูงขึ้นก็เนื่องมาจากปริมาณนมเปรี้ยวในขวดขนาด แปดสิบ มิลลิลิตรนั้นมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสมากกว่า แปดพัน ล้านตัวที่เพียงพอสำหรับการสร้างสมดุลภายในลำไส้และเหมาะกับสภาพร่างกายอยู่แล้วพี่บุญลิสุขสมถ่ายภาพชมพูนุชภัทรคจีจอโลกเศรษฐกิจรายงาน
ประหยัดดีที่สุดสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะครับและทั้งหมดนั่นก็คือจอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้พักสักครู่ติดตามกันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ